สวัสดีจ้า ตอนนี้เพิ่นก็ อยู่บ้านนะจ้า อันนี้ไลซอนจ้านี่ไลซอน อันนี้น้องจัดตั้งให้ชื่อว่าดำพะนะจ้า ที่แรกว่าสิตั้งว่าไลดอท เพิ่นเลยว่ามันเอิ้นยากเลยเอิ้นดำ อันนี้ลงมาแต่โดนแล้ว อันนี้ลงมามื้อวานจ้า อันนี้ลง ก่อนหน้านี้แต่ว่าก็อยู่ในคลิปนี่แหละจ้าไลออนเนี่ย อันนี้พี่แดง พี่แดงนี่ก็ลงมาคือกัน แต่ว่าลงมาแต่โดนแล้ว3 ปีแล้วมั้งจ้าเพิ่นเนี่ย อยู่นี่แต่โดนแล้ว แม่มูแม่แดง นี่จ้าเบิ่งอันนี้ ตัวดำนี่ดำนี่เป็นตัวผู้แล้วจ้า ไลซอนเป็นตัวเมียใครแต่ว่าตัวผู้บ่แม่นตัวเมียอีก แต่ว่าตัวหยังก็สิได้เลี้ยงคือเก่าแล้วจ้า โอ้ย มือเด้อเน้อมือเด้อนี่ โอ้ยพากันใหญ่ให้ใหญ่เหินนั่นขาบัดนี้ขาเออเออ อะไรซอนหึ ดื้อแล้วจ้ะเพิ่นเนี่ย เมื่อวานนี้มาแบบนิ่งๆ เกียร์เขาแบบกินกินอิ่มบ่เป็นเมื่อวานเนี่ย ดื้อแล้วเมื่อวานนี้สงสัยอัน หนาว ตากฝนไหมจ้าสงสัยหนาวได้นิ่งเฮ็ดสลออยู่ แปลงผักจ้า อะไร ไปเล่นกับพี่มันไป แต่ว่าเพิ่นคิดว่าไอ้ตัวที่หลงมาใหม่นี่น่าจะอายุหลายกว่าไลซอนแม่นจ้ะเพราะว่าซอนออกมานี่คือตอนตัวน้อยๆย่างแปะแปะแปะอยู่แม่นจ้ะ เบิ่งจ้าเบิ่งมัน ขาแม่ลูกขาแม่ นอด ตามอย่าเล่น เจ็บ แขวน้อยๆเลย มันไปเล่นน้ำพี่อันนั่นจำไว้เนี่ยเห็นไหมนั่น พุ่นน่ะจ้าสองคนมันเออ ดำเล่นอะไรอ่ะไม่รู้เรื่อง อะไรทำอะไร เอาเอาเอา อย่างคือหงายหลังตั้มๆอยู่ผู้เดียวบัดนี้ อุ๊ยอันนี้ก็แล่นมาตำมือ <laughs> พุ่นน่ะ ตื่นเช้ามาคันสิลงมาจากบ้านเนี่ยยืนซับลาบเงยหน้าขึ้นไปเทิงบ้านจ้ะจ้ะพุ่นเพิ่นนอนอยู่เทิงจ้ะเงยขึ้นไปเทิงระเบียงพุ่น ยืนซับลาบอยู่ตัวใดก็ได้เงยหน้าขึ้นไป คันได้ยินเสียงอันเปิ้นนี่ว้ายม่วนฮ้องตายอยู่แต่ละตัว เออมันแล่นมาต่ำเอาโดยตรงตัวนี้น้อยๆนี่ฮะ แดง อีถาคู่ลูกๆ อย่ามายุ่งกับแม่ ไปหยอกกันอยู่พุ่น เออไป คือ ถ้าจำได้ภายในเวลา เดือนกว่าบ่จ้านี่สามตัวนี้ที่หลงเข้ามา แม่นบ่เดือนกว่าบ่ที่หลงเข้ามานี่ จากไลออนก่อนแล้วก็มาไลซอนตัวอยู่ข้างบนนี่จ้า แล้วก็บักดำตัวล่างนี่บักดำนี่เพิ่งได้มาเมื่อวานนี่จ้า นี่เพิ่นคิดว่าประมาณเดือนกว่าน่าจะได้ที่มันหลงเข้ามาพร้อมๆกันเนี่ยสามตัวมัน อันนี้พี่แดง พี่แดงตอนหลงเข้ามา ได้2-3 ปีนี่แหละจ้าแดงแดงลงอยู่น้ำโดนแล้วแต่ว่าตัวน้อยน้อยอีหลีแดงลงนี่ทอแขนปะเนี่ยจ้าแขนปะเนี่ยน้อย ส่ำนี้แหละ น้อยแฮง เป็นคือโปลิโอนี่แดง ไลออนเข้าบ้านเลยนะ เร็วๆออกไปถนนให้ยังมา บอกแดงจัดการมึงเด้ มันมักลักออกถนนบักนี่มันสิได้ตายดีบ่บัว ฮะ เงืด เดี๋ยวเพิ่นพาเบิ่งบักม่วงจ้ะ มะม่วง เบิ่งคือสิหน่วยน้อยแต่ว่าใหญ่อยู่จ้ะนี่ นี่จ้ะ จักสิเฮ็ดท่าใดมันจั่งสิอันนี้ มันแม่นบ่นี่มันย้อนแสง อันนี้เป็นเขียวใหญ่เด้อจ้ะนี่หน่วยละเป็นโลก็มีเกือบโลก็มีจ้ะ นี่ค่ะ ค่อนข้างที่สิหน่วยใหญ่จ้ะพวกนี้ อันนี้น้อยๆหนึ่งเลยจ้ะนี่ๆจ้ะหน่วยมันใหญ่ อ่อนอยู่เด้อจ้ะนี่บ่ทันได้เข้าเม็ดเข้าหยังอยู่จ้ะแต่หน่วยใหญ่พู้นจ้ะ พู้นจ้ะหยอกกัน ย่างไปไสก็หยอกนำก้นวุ่นวายไปหมด นั่น หนีดอก หนีดอก มาเด้อ มาเด้อ ชูชิ อันนี้จั่งเป็นอ้ายหมู่บ่สนใจไผจ้ะนี่ มื้อนี้มื้อวานนี้ฝนตกมาจ้ะมันบ่ได้แบบ อันนี้มันสิเป็นบวกคันฝนตกก็คือต้องมีน้ำหงคันตกคักแม่จ้ะแต่ว่ามันก็สิเพราะว่าทางที่เพิ่นขับรถเข้ามามันจะเป็นจั่งซี้จ้ะหม้องนี้เป็นหลุมคือบ่มีน้ำหงคือเป็นเพราะเฮ็ดหน้าดินแบบเป็นจั่งซี้ซื่อแหมจ้ะ พอเปียกๆเนี่ย แม่นหยัง จุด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 ไปแล้ว อ้อนหยอกแฮงน้องกะย่าน จ้าสำหรับคลิปนี้มันก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ไลออนเล่นแรงมากเลย อ้อน ตีได้ปะเนี่ย เบิ่งมันคุ้มหยอกน้องน้องสิไปหยอกอันบักมี บักดำตัวไม่จ้ะ